ครับ ก็ ไม่คิดว่า <laughs> ไม่คิดเท่าไหร่แต่ว่าโอเคเกิดขึ้นแล้ว ครับก็ ขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับรางวัลนี้นะครับขอบคุณทาง Y Universe ที่แบบเกิดรางวัลนี้ขึ้นมานะครับก็ บอกตามตรงว่าการรับบทเป็น leading role ครั้งนี้นะครับในบทน้องเขมเขมจิรานะครับเป็นครั้งแรกของน้ำปิงเลยก็ ถือว่าเป็นบทที่ยากมากๆเลยนะครับก็อย่างที่น้ำปิงเคยบอกทุกคนเสมอว่า บทนี้ มัน ต้องมีจุด balance มากๆต้องหาตรงกลางที่ ทำยังไงก็ได้ให้ตัวละครมันยังเป็นตัวละครที่ ถูกเอาใจช่วย ไม่ถูกรำคาญจากคนดู ซึ่ง ตัวละครนี้ก็เป็นอะไรที่แบบทดสอบจิตใจน้ำปิงมากจริงๆแล้วก็จนทุกวันนี้ <laughs> น้องก็ยังทดสอบจิตใจน้ำปิงอยู่เรื่อยๆนะครับก็รู้สึกว่าขอบคุณตัวเองที่แบบพยายามต่อสู้แล้วก็พาตัวน้องเขมเขมจิราไปสู่แบบหัวใจคนดูได้ ไม่รู้ว่าวันนี้มันไปสู่คนดูในหลักหมื่นหลักแสนหรือเท่าไหร่แต่น้ำปิงรู้สึกว่าอย่างน้อยมันทำให้หลายๆคนได้ยิ้มได้หัวเราะได้ หรือได้มีเพื่อนในยามที่รู้สึกว่าเหงาอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าตัวละครนี้มันสามารถ work กับคนดูได้อย่างสมบูรณ์แบบแล้วครับแล้วก็ขอบคุณแฟนคลับทุกคนที่ทำให้น้องเขมเขมจิราได้ขึ้นมารับรางวัลนี้แล้วก็ได้ภูมิใจในความตั้งใจของตัวเองที่ เคยบอกกับตัวเองตอนอยู่กองเสมอว่าไม่อยากเสียใจเลยสักคิว จนวันนี้ก็ตอบได้แล้วครับว่าไม่เคยเสียใจเลยสักคิวแล้วก็ภูมิใจมากๆที่ได้รับบทนี้ครับขอบคุณครับ
ยินดีด้วยค่ะ